อืม อืมกรอบมาก <laughs> สมัยก่อนก็เขินน่ะนึกออกไหมฮะคือเราอยู่ชายล้วนมาตลอดเราก็แบบไม่ค่อยได้คุยกับผู้หญิงอ่ะก็ต้องโทรไปอัดคิดถึงอะไรเงี้ยนึกออกมาก็เป็นช่วงนั้นจีบไปอย่างนั้น เราอยู่ที่ถนนท่าพระอาทิตย์ อันนี้ที่ผมจะถนัดเพราะว่าเคยสิงสถิตอยู่ที่นี่หลายปีนะครับตอนเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยแถวแถวสนามหลวงหรือธรรมศาสตร์จะไม่มีที่จอดรถเพราะนั้นเนี่ยก็จะมาจอดรถแถวในซอยเนี่ยแล้วก็นั่งตุ๊กๆไปเรียนต่อโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้ครับยินดีครับสวัสดีชอบมาทานอาหารแถวเนี้ย
ไม่ชอบร้านยาเหรอคะมีลูกอมขายอ่ะ
อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยป่วยฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ลูกอมค่ะลูกอมสัญลักษณ์อย่างนี้ป่ะคะน้องบอกอย่างนี้
อย่างนี้นะฮะสามอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ได้สองอย่างเลยฮะอย่างนี้ก็ได้ฮะใช่ครับขอบคุณฮะ
เบอร์สาม
ชอบมากผมจะชอบดูรายการ รีวิวร้านอาหารอาหารที่ผมชอบชอบเนี้ยผมก็จะชอบดูแล้วก็จดไว้แล้วก็ไปตามรอยเขาบ้างประมาณนั้นก็ชอบจะหาร้านอร่อยๆทานเหมือนกันฮะจะเห็นเลยว่าตรงฝั่งตรงข้ามป้อมพระสุเมรุเนี่ยจะมีร้านอาหารร้านกาแฟน่ารักน่ารักอยู่เยอะมากๆจะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยโอ้โหที่อร่อยมากชื่อร้านสมทรงโภชนาซึ่งเขาจะมีขนมไทยหายากด้วยอย่างเช่นอินทนินข้าวฟ่างอะไรเงี้ยซึ่งหาทานยากอีกร้านหนึ่งอ่ะที่ผมชอบมากๆแล้วก็กินบ่อยก็คือร้านโรตีมัตตบะ อันนี้ทานแต่เด็กเลยสวัสดีครับผมมีไส้อะไรบ้างครับ
มีไก่ มีเนื้อ มีทะเล มีปลาจ้ะ
เอาไก่แล้วกันฮะที่หนึ่งแล้วเป็นโรตีแบบของหวานมีด้วยไหมฮะ
มีค่ะ
เอาเป็นโรตีนมน้ำตาล
มีนมน้ำตาล
เมื่อก่อนผมทานเยอะแล้วเป็นคนค่อนข้างหนักเคยหนักเก้าสิบเลยแล้วก็อุตส่าห์ลดลงมาได้เป็นสิบโลเหลือประมาณแปดสิบเอ็ดอ่าเรามาลองชิมมาดูนะฮะอันนี้ประจำเลยก็คือโรตีมัตตบะมันจะมีไส้ไก่ไส้ปลาไส้ทะเลแล้วก็อันนี้เป็นโรตีธรรมดาที่เป็นนมน้ำตาล ทีนี้มาอีกร้านหนึ่งเป็นร้าน ข้าวหมูแดงนายชุนร้านนี้โอ้โห สูตรเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วเป็นร้านที่ผมมักจะสั่งไปทานจุดเด่นอยู่ที่หมูกรอบทานมาตลอดสี่ปีเนี่ยสั่งมาหลายสิบครั้ง รับรองทีเด็ดแน่ข้าวหมูแดงนายชุนเพราะผมเป็นคนชอบทานอาหารแบบจานเดียวง่ายๆแล้วก็อยู่ตรงข้ามศาลาว่าการเลยถ้าเห็นเนี่ยก็สะดวกในการซื้อ
ทำอย่างที่พูดรับรองได้
ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ ที่ร้านเย็นตาโฟในอ้วนเสาชิงช้านะครับ ที่ที่มาร้านนี้ต้องต้องเรียนก่อนว่าตลอดสี่ปีที่ผม เป็นรองผู้ว่าอยู่เนี่ย ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ผมทานบ่อยที่สุด ถ้าในสี่ปีถ้านับเป็นวันเนี่ยโอ้โห เผลอถึงร้อยวันด้วยซ้ำผมว่าที่เป็นเด็ดเลยที่นี่คือลูกชิ้นกุ้งนะครับอย่างที่สองก็เป็นหือกล้วยซึ่งผมเนี่ยเป็นคนชอบหือกล้วยส่วนตัวอยู่แล้วชอบกินมากแล้วก็พวกเกี๊ยวกรอบคืออะไรที่มันแบบของกรอบๆทอดๆเนี่ยจะชอบ ส่วนถ้าเย็นตาโฟที่ผมจะทานเนี่ยผมจะทานคล้ายๆเป็นเกาเหลาส่วนใหญ่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีร้านไหนที่เล็งแล้วแบบเด็ดๆเลยก็จะพยายามตามไปตามไปชิมซึ่งมีบ่อยส่วนใหญ่ก็ดูลายแทงตาม Facebook ตาม YouTube ที่เขารีวิวกันเนี่ยก็จะจะมีเวลาว่างๆแต่ถ้าวันธรรมดาก็หมดสิทธิ์ก็จะสั่งเนี่ยเย็นตาโฟนายอ้วนเสาชิงช้านี่คือทานบ่อยมากๆครับอาหารเนี่ยผมเป็นคนทาน อะไรง่ายๆ <laughs> ง่ายๆอาจจะบางทีร้านอาหารมีอะไรหลายอย่างแต่ว่าอยากกินกะเพราเลย <laughs> มันง่ายไหมคือง่ายแต่ว่าแบบเออบางทีอาจจะไม่ง่ายในตอนนั้นคือเป็นคนทานอะไรซ้ำๆเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนเด็กผมจำได้ว่าผมเนี่ยทานแต่ข้าวไข่เจียวหมูสับติดกันเดือนหนึ่งเนี้ยคือเป็นคนที่ชอบอะไรก็ชอบทานอย่างนั้นนะ ที่เด็ดที่นี่เขาจะมีหมูเขาเรียกหมูบะเต็งจุดเด่นอีกอย่างคือกินได้เลยแบบไม่ต้องปรุงอยากให้มาลองกันเย็นตาโฟนายอ้วนเสาชิงช้าครับ ผมชอบเล่นกีฬาคือเล่นหมดทุกอย่างตั้งแต่ฟุตบอลบาสเกตบอลกอล์ฟหรือว่าวิ่งคือก็จะเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กๆคือเล่นได้ทุกอย่างคือคือค่อนข้างมีเซนส์ทางด้านกีฬาพอสมควรก็จะเล่นตอนนั้นเยอะแล้วก็ผมเชียร์ทีมแมนยูมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่โอ้โหยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็จะชอบมากทุกวันนี้ถึงเล่นห่วยก็ยังเชียร์อยู่ <laughs> ครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยดูแล้วเพราะดูทีไรแพ้ทุกที
วิธีจีบสาวตอนมสอง
ครับ
เป็นยังไงคะ
สมัยก่อนก็เขินน่ะนึกออกไหมฮะคือเราอยู่ชายล้วนมาตลอดเราก็แบบไม่ค่อยได้คุยกับผู้หญิงเนี่ยก็จะเหมือนกับนั่งข้างๆกันว่าเอ้ยเธอขอดูงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงแรกๆมั้งที่มันมีแบบเอ่อเพจลิงก์ครับสมัยก่อนใช่ไหมก็ต้องโทรไปอัดคิดถึงอะไรเงี้ยนึกออกมาก็เป็นช่วงนั้นจีบไปอย่างนั้นก็วิวัฒนาการมาเรื่อยแต่ว่าพอเข้าเตรียมมาเนี่ยเตรียมอุดมมาก็จะเริ่มแก่กล้าวิชาแล้วเพราะว่าเริ่มได้คุยบ้างเงี้ยก็ก็จะเริ่มกล้าคุยกับผู้หญิงมากขึ้นก็จะแบบเออเป็นเอ่ออ่านเนื้อเพลงไปให้ให้แบบส่งให้เขาซึ่งอายเหมือนกันนะเพราะว่าคุยกับใครไม่รู้แต่ว่าทำสักพักไปมันมันก็เริ่มชินก็จะเป็นส่งเพลงมั่งส่งไอ้เรื่องน่ารักก็ก็ตามยุคสมัยนั้นผมว่าถ้าคนรุ่นผมเนี่ยก็จะเข้าใจดีถึงอารมณ์ที่แบบว่าต้องโทรเข้าไปโอเปอเรเตอร์แล้วให้เขาพิมพ์ให้แล้วก็ส่งเป็นเป็นเพจลิงก์เลยไปครับ
เลี้ยงลูกยากหรือง่าย
คือผมโชคดีที่ว่าลูกผมเขาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนะแต่ว่าพอมาช่วงเริ่มโตเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะเริ่มดื้อบ้างแต่ว่าโชคดีที่ยังอยู่ในในกรอบมาก
ห่วงลูกชายลูกสาวไหมคะ
ยังไม่ค่อยห่วงนะเพราะว่า ห่วงมากกว่าผมมองว่าสมัยเนี้ย มันมีสิ่งที่มันจะสามารถชักจูงเด็กไปในทางที่แบบไม่ดีเยอะนะทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่องการโดนหลอกลวงการบูลลี่อะไรต่างๆเนี่ยก็จะห่วงเขามากกว่าจริงๆผมคนดุมากนะแต่ว่าปกติผมจะไม่ว่าเลยผมก็จะดูเขาไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจุดหนึ่งที่แบบมันไม่ได้ไหวแล้วผมก็จะลุยคือลูกจะรู้ว่าถ้าพ่อลุยนี่คือที่สุดแล้วจริงๆเพราะว่าผมจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับ ผมก็อยากเห็นชีวิตในกรุงเทพเนี่ย มันพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นในเรื่องการขนส่งสาธารณะเนี่ยถ้ามันสะดวกมากขึ้นไปรถไฟฟ้าเรามีรถเมล์ที่เป็น อี วี เป็นระบบขนส่งรองเนี่ยไปส่งเรามันก็ทำให้การเดินทางมันดีขึ้นผมอยากเห็นอย่างนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆนะ ก็มีคนทักนะว่าพอเราเกิด สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันจะเอ๊ะเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่าแต่ว่าคือผมจะเป็นคนสนใจ ทางด้านการเมืองตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับคือมักจะเอาหนังสือหรือคอลัมน์การเมืองมามาอ่านเสมอแต่ว่าคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคงต้องเล่นการเมืองแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาวงการการเมืองเร็วเร็วขนาดนี้เพราะว่าเดิมนะกะจะรับราชการไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าผมเรียนแบบด้วยความสัตย์จริงเลยว่า ผมเนี่ยมีความตั้งใจนะที่ที่อยากจะโตที่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็จบ อาชีพการเมืองที่ประชาธิปัตย์เพียงแต่ว่ามันมันก็ยังไม่มีโอกาสที่ว่าถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะกลับไปที่พรรคแล้วก็ไปไปจบชีวิตการเมืองทางที่นั่นครับผม